สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับนะก็มากับคลิปนี้กันหน่อยนะครับเป็นคลิปที่แอดอยากนำเสนอมากๆแล้วก็อยากพูดถึงลิซ่ามากๆเลยนะครับนะก็เป็น moment นี้นะครับทุกคนก็ลองดูจากคลิปนะครับนะเฮ้ยคือดูจากคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องมีอาการบาดเจ็บที่ขานะครับทุกคน คือดูดีๆสังเกตดีๆนะครับคือแอดลองลองเพ่งดูแล้วเนี่ยคือเจ็บมากนะครับเพราะว่าดูจากคลิปเนี่ยเหมือนน้องแทบจะก้าวขาไม่ออกเลยนะครับทุกคนอันนี้คือบาดเจ็บจริงๆนะครับแต่ว่าคือถ้าเป็นปกติเนี่ยถ้าเป็นคอนทั่วๆไปเนี่ยเวลาศิลปินเกิดอาการบาดเจ็บเนี่ยก็อาจจะมี action นะครับอาจจะมีการเบรกชั่วขณะหรือว่ามีการปฐมพยาบาลแบบรวดเร็วอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่กับลิซ่านั้นไม่มีเลยครับนี่คือความ The Show Must Go On มากๆนะครับคือแบบว่าไม่มีอะไรมาขัดโชว์ได้เลยนะครับจังหวะที่เดินเนี่ยจะเห็นว่าเจ็บมากๆแต่ว่าจังหวะที่ต้องเต้นต้อง performance ต้อง move จากจุด A ไปจุด B ซึ่ง stage มันใหญ่มากๆเนี่ยลิซ่าก็สามารถ move ไปได้แบบ โอ้โหคืออันนี้แอดยอมใจจริงๆนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าลิซ่าเนี่ยฝืนร่างกายตัวเองแบบมากๆเลยนะครับแล้วทุกคนลองจินตนาการดูว่าถ้าเป็นอาการบาดเจ็บที่ช่วงบริเวณขาหรือว่าข้อเข่าเนี่ยโอ้โหทุกครั้งที่เต้นหรือว่าขยับร่างกายเนี่ยมันต้องเจ็บมากๆเลยแล้วก็แน่นอนลิซ่าคงรู้อยู่แล้วว่าหลังจากที่โชว์จบการแสดงเนี่ยโอ้โหน้องคงต้องแบบรักษาตัวยาวๆเพราะว่าอาการนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการฝืนมากๆซึ่งเท่าที่แอดไปนั่งอ่านข้อมูลมานะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงเพลงจำแล้วนะครับหรือว่าบางคนบอกว่าอาจจะเป็นช่วงเพลง Forever Young นะครับซึ่งตรงนี้แอดไม่แน่ใจว่าบาดเจ็บตั้งแต่เพลงไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ยัง performance ต่อแบบอาทิเช่นที่ว่าเออไม่อยากให้คนดูเสียเที่ยวหรือขาดทุนโดยที่เอาร่างกายตัวตัวเองเอาความบาดเจ็บของตัวเองเนี่ยเข้าแลกเลยนะครับอันนี้ต้อง respect ในตัวของศิลปินมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่เราไม่อยากเห็นนะครับเพราะว่าระหว่างที่โชว์คอนเสิร์ตเนี่ยมันคืองานสเกลค่อนข้างใหญ่นะครับพอศิลปินบาดเจ็บเนี่ยทุกอย่างมันก็แบบโอ้โหมันพูดยากครับทุกคนคือเราไม่อยากเห็นลิซ่าเจ็บอยู่แล้วนะครับหนึ่งเลยกับสองเนี่ยลิซ่าก็ไม่อยากให้โชว์มันถูกกระทบด้วยอาการบาดเจ็บก็เลยฝืน performance ไปแบบนี้นะครับโอ้โหก็ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปดูคลิปมากับแอดกิฟเขาอะนะครับบอกว่าเห็นทั้งสามสาวนะครับที่สนามบินที่เกาหลีเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเซ่เป็นจีซูหรือว่าเจนนี่นะครับก็ออกมาให้เห็นภาพกันสามคนนะครับแต่ว่าใน part ของลิซ่าเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่เห็นน้องนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยอาจจะออกทางออกพิเศษหรือเปล่าคือน่าจะมีทางออกสำหรับผู้บาดเจ็บอะไรแบบนี้ใช่ไหมอาจจะต้องแบบ คือไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนหรือว่าอาจจะแบบนั่งรถออกมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าก็จำเป็นต้อง save ในส่วนของร่างกายเอาไว้นะครับเพราะว่าร่างกายของลิซ่านั้นถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆต่อชีวิตของน้องเลยแหละนอกจากน้องต้องใช้ในการทำงานใช้ในการทำคอนเสิร์ตเนี่ยน้องก็ต้องใช้ชีวิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างสำคัญก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมีการ save อะไรกันพอสมควรนะครับนะโอ้โหก็เป็นกำลังใจให้กับลิซ่าด้วยนะครับขอให้น้องแบบพักผ่อนแล้วก็กลับมาหายดีโดยเร็วนะครับอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่มันเกิดไปแล้วแล้วลิซ่าก็เลือกที่จะฝืนตัวเองในการโชว์ต่อด้วยอันนี้คือ respect ในความเป็นลิซ่ามากๆเลยนะครับนะ
แอดโป้ยพูดเหมือนขายประกันเลยท่อนเมื่อกี้อุบัติเหตุไม่อยากให้เกิดจะขายประกันปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อแต่น้องเนี่ยน่าจะมีประกันแน่เลยเนาะ
มีอยู่แล้วน้องต้องมีประกันแบบ
ต้องมีอยู่แล้วแหละมหาศาลเนาะ
น้องน่าจะมีประกันร่างกายเป็นส่วนๆเลยก็ว่าได้นะครับนะอันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะว่าอย่างศิลปินทั่วโลกเนี่ยบางคนเขาก็ทำประกันที่แปลกๆอะประกันขาประกันแขนประกันเสียงคือมีหมดเนาะ
ยิ่งคนเลี้ยงแงวอ่ะต้องทำเพราะนางจะข่วน
อืมพอลิซ่า <laughs> ก็ไม่รู้ว่า
นางจะสวบ
ลิซ่าทำส่วนไหนบ้างนะครับนะก็อังั้นเราทิ้งท้ายไปกับเรื่องสดใสหน่อยละกันนะครับกับ Vogue นั่นเองนะครับผมโอ้โหดูจากวิดีโอได้เลยนะครับความสวยแบบคลาสสิกของลิซ่านะครับดูจากทรงผมของน้องแล้วบอกเลยว่า classy สุดๆนะครับผมทั้งสวยเซ็กซี่และดูมีเสน่ห์มีไลฟ์สไตล์มากๆครับผมทิ้งท้ายกันไปกับตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันไว้นะครับผมไปละสวัสดีครับทุกคน